ไม่เห็นกาฟิล
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมผีนะครับกับพี่เฟิร์ส เรา
ฟิลเขาอยู่ด้านนอกอ่ะ เหรอ อะไรวะ
เฟิร์สอยู่ด้านใน
ทำไมเขาไม่เจอฟิล
ไม่รู้
ในไหน เหมือนโกดังเลยในในที่เขาอยู่ตอนเนี้ย
พอฟิลมันออกไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
เขาได้อยู่กับฟิลไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแล้วเราจะเกิดคนละที่
เอาแล้วเราจะไปเจอได้ยังไง
เจอกันที่ใจดีกว่า
เพื่อ
ไอ้บ้าเอ้ยเฟิร์ส
อะไร เขาอยู่ไหนล่ะเนี่ย
พี่ฟิวก็อยู่ในโกดัง ยาย
ไม่คือคนไม่ ไม่อันนี้เขาเป็นผีเหรอ
ใช่
เอาดีๆ
ใช่เขาบอกว่าอย่างนั้นเป็นผี จริงนะถ้าไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็แล้วแต่
มีให้ดูตัวเราไหม
ไม่มีเราไม่สามารถดูตัว
เนี่ยมันมีเขียนว่ากาฟิลด้วยนะ
ไหน
แสดงว่าเขาเป็นผีจริงๆเหรอ เขาว่าไม่ใช่หรอแต่ว่าเขาสามารถปีนเสาอะไรได้นะฟิลตอนนั้นอ่ะ
คนอื่นคนอื่นไม่สามารถปีนได้
เนี่ย
ตายแล้วเจอผี
ใช่เหรอ
ใช่เขาบอกว่าอย่างนั้นเป็นผี
เฮ้ยเอาดีเขาวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
เขาฟิววิ่งช้าๆเอง ออกไปไม่ได้
เฮ้ย แล้วเขาอยู่ไหนต้องการ
เห็นวิญญาณไม่เฟิร์สด้วย
ไหน
สีแดงเนี่ย
ไหนไหนขอดูทางหน่อยจะไปหา
เนี่ย
ไม่มีแผนที่ ว้าย ทางเยอะจัดอ่ะปวดหัว นี่ไง
เฮ้ย
เราจะไปหากาฟิลกันนะคะทุกคน
ทุกคนครับอย่าไป
อ่ะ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 ฮิฮิ
แต่พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเป็นบ้าครับทุกคน
ฮิอ่ะอ่ะฮึฮึฮึ
ผมว่าพี่เฟิร์สไม่ใช่คนแล้วแหละ
ฟิลเขาเขาปีนเสาได้อ่ะสับสนน่ะ
ขอคนอื่นปีถ้าถ้าเป็นคนอ่ะคนอื่นปีนไม่ได้
อ๋อเหรอ
พี่เฟิร์สคือตายแล้ว
ทานโทษ ยังเข้าไปใน
เฮ้ย
ยังเข้าไปในโกดังไม่ได้เลย นี่เหรอวะ
ไหน
ไม่รู้อ่ะเข้าไปในวงกลม
พี่เฟิร์สทะลุได้ไหม
ไม่ได้ แต่ว่าสามารถปีนอะไรสูงๆได้
เฮ้ย พี่เฟิร์สลองเปิดดูดิ
เขาเป็นจุดแดงๆอันนี้ก็คือเหรอ เขาอยู่ไหนอะ
พี่เฟิร์สได้ยินไหม
เร็วๆ
แก แกอยู่ไหนพี่เฟิร์ส
แกอยู่ไหน เขาหาทางเข้ากันยังไงวะ โอ้
เปิดได้แล้วเปิดได้
เออจัด เฮ้ย แกรอให้ฉันออกไปให้ได้ก่อนเถอะ
อะไร คือออกไปไม่ได้ออกจากที่นี่
แล้วก็หาทางสิ
หาทางออกไม่ได้มีแต่ทางตรงอ่ะ ถูกขัง
ก็ก็จะมีทางให้อยู่แล้วเลย
ตัวถูกขังพี่เฟิร์สเปิด
อันนี้อยู่ไหนวะ ไม่ฟิลบางครั้งมันก็ปีนสับสนเกิน
พี่
อะไร อะไรวะ
พี่เฟิร์ส
สับสน
เราเปิดเราเปิดดูตัวเนี้ย เอาพี่เฟิร์สเราพิมพ์ว่า
อะไร
I feel ดิ
ไม่เอาเสียเวลา
มันหาไม่เจอเลยว่ะทางออก
เขาไม่อยู่ไหนเลย
ไม่เกี่ยวพี่เฟิร์ส ทำไมเปิดประตูไม่ได้อะเปิดดิ ไม่มีของว่ะพี่เฟิร์สเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านจะเพิ่งเลื่อนด่านนะครับทุกคนอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปผมตอนนั้นอยู่ ปรับให้อยู่จะเปลี่ยนด่าน
อะไรใช่ไหมเอาดีๆเฮ้ย
พี่เฟิร์สเป็นผีไหม
เป็นคน
ฟิวก็เป็น
นี่ไง
ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนไอไอไอคนเสื้อฟ้าดาลิง
อันนี้ไม่จริงไม่จริงเอ็นจะไม่จริงไม่จริง แล้วเราจะไปยังไง
หุ้ยเสียงผี
เราจะไปยังไง
ไม่ใช่พี่เฟิร์ส เฮ้ยพี่เฟิร์สเข้ามาเร็ว พี่เฟิร์สเข้ามาเร็วทางนี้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 เร็ว
ทางไหนทางไหน
ทางนี้ทาง
ทางไหน อะไรเล่น หาของก่อนดีอย่าเพิ่งเล่น
เดี๋ยวหาของอยู่เนี่ย
ห่วย
เอาไว้เอาไว้ตีผีไว้
ผีเป็นหน้ายังไง
คนผมจะปิดหน้า
เริ่ม
วิเฟิร์สเดี๋ยวไปได้ขี้ก่อน
ไม่อยากเล่นแล้วชัวร์
เอ้าห้าวตลอด
เรียนตอนนี้อยู่ในห้อง
เป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผีมา อี
ยังไงเหรอถึงจะเรียกว่าผีมา เฮ้ย ไอ้ฟิว ห่วย
โหดไหมล่ะ
จะปี๊บใส่ตอนเนี้ย เขาไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยนี่
ฟิวนี้ก่อนนะ ฟิวขึ้นมาชั้นสองแล้วเด้อ
เรามา เรามาไปซื้อฟิวก็รอก่อนดีเขาไม่รู้ทาง ปรับเสียงไงเหรอ โอเค เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god
ขึ้นมายังเนี่ย
ไปเร็วไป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 
อุ้ยน่ากลัวพี่กลัวพี่กลัวมากกว่าอีก ห้องนี้ไหมอุ้ย อุ้ย ตกใจพี่ฝนเนี่ย พี่ฝนดูดิเดี๋ยวเธอดิ
ก็ไม่เห็นเจอของเลย เปิดเปิดเปิด
เขาบอกว่าเอาไม้ฟาดผีได้
เคหาไม้ให้เจอก่อนเถอะ
เฮ้ยไฟกระพริบ
แล้วเราต้องไปหาไงอันนี้
ถ้าไฟกระพริบ
ฟิวเคยเล่นจบไหมนี่
เฮ้ย เนยไม่เคยไม่เคยเขาบอกว่าถ้าไฟกระพริบก็คือมีผี
เพราะมันก็พลิบหลายรอบแล้วนะ
ไม่มีไม่มีอะไรห้องนี้
โหมา โอ้ย
เฮ้ย พี่เฟิร์สกดไหมกดไฟไหมเนี่ย ฟิลไม่ได้กด
ไม่รู้มันดับให้เขาอยู่แล้ว
ขอฟิลก็ดับให้ฟิล เต็มเต็มเลยพี่เฟิร์สโอ้ยฟิลไม่ได้กด
มานี่มานี้
ผีอยู่แถวนี้ เย้
ตามมา
โดนจับสเกร์พี่เฟิร์สกรีดลั่นบ้านเลยนะ ในห้องชั้นใต้ดิน
ประตูทางนี้เปิดได้หรือว่าเราขึ้นไปสำรวจด้านบนก่อนสำรวจห้องนี้ก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไร อะไรอ่ะ The Fighter โอ ดา see you <laughs> see the go ฟ้า
Are you serious? Yeah. Oh.
ซื้อ the go ดามายูนตา นาโนโตเนียดา
Oh yes yeah. ไม่บางคำเป็นคำใบ้ให้เราแต่ว่าอ่านไม่ออกนะ Are you serious? Oh wow yeah. เก็บได้ไหมวะ เฮ้ยเก็บได้ โอ้ยไม่เก็บละ
ไงล่ะบอกเลยเฮ้ยได้เสียงอะไรวะ
มันไม่ได้ยินอะไรเลยด้วยซ้ำ
ฟูได้ยิน
ขึ้นขึ้นขึ้น
มาดูกัน
ระวังนะ
เฮ้ยชั้นดาดฟ้าปะ เปิดประตูไม่ได้
ล็อก
ลงไปชั้นล่างดีกว่าไหม
ไม่ดูก่อนว่าสำรวจหมดยัง
เฮ้ยตรงนี้ยังไม่ได้สำรวจอ่ะ เฮ้ยคนนั่งย่อง คนนั่งย่องอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้
อ๋อเขาเป็นคนกดไฟเอง
เมื่อกี้พี่บอลเมื่อกี้พี่คนนั่งแบบเนี้ย
ก็ฟิวไง เดี๋ยวเราค่อยต้องไปดูใน YouTube ว่าเขาเล่นกันยังไง ขอดูไหม
ไม่เอามันน่ากลัว
เกมอะไรอ่ะ
เกมชื่อว่า
H H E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 
ชื่อว่า มี B T H E
ฮะ
T H E ก่อน
T
เฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบ
เออ เดอะอะไรวะ นี่ไง C นี่ไง
ด่านพิมพ์ว่าด่านโรงเรียน
เขาไปเจอ เขาไปเจอคนนี้
ปิดคำแล้ว
โอ้มันมีอันนี้ด้านหลัง นี่ไง โห ขี้เกียจดูจัง แต่ก็ต้องเล่นตามเขานะคะ
เออ
ว้าย
พี่ปวด
เฮ้ย
คะ
อ๋อ
พี่พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สเลยค่ะพี่เฟิร์สวิ่งเลยค่ะฟิวเลยตัวนี้ วิ่งหนีพี่เฟิร์สอยู่
นะครับยังไงก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างหลักแล้วก็
ฟิวส์สี่ตู้ไฟหนึ่งภาพระบบฟิวส์หนึ่ง แผ่นสี่ หิน
พี่กลัวพี่เฟิร์สอะ
หนึ่งอย่างย่อยนะครับจะกระจาย
ดูขี้ไข่พี่เฟิร์สดูดิ ดูขี้ไข่
จะแบ่งออกเป็น
เป็นบ้าเหรอ
แล้วก็
ฟิวฟิวเข้าให้หน่อย
โดยสองอย่างหลักก็คือระบบไฟกับระบบประตูนะครับ ระบบไฟนะครับ เราต้องหาแบบนี้ครับฟิวส์นะครับ
ให้เขาพิมพ์ว่าอะไรจะได้จำเอาไว้
อ่าสี่นะครับหาได้จาก
แค่นี้เหรอ
อ่าตาม map เลยนะครับกระจัดกระจาย อ่ะพอเราได้ฟิวส์แล้วใช่ไหมครับ
สโหโหโหแล้วว่าตัวเดเดเดอา
ตู้ไฟนะครับตู้ไฟอ่ะจะสุ่มนะครับ จะสุ่มอยู่นะครับ
เราเขียนแค่นี้จริงๆด้วยล่ะ
บางครั้งก็อยู่ชั้นสามบ้างบางครั้งก็อยู่ในห้องเรียนนะครับ บางครั้งก็อยู่ในห้องน้ำนะครับ ห้องสมุดอะไรแบบนี้เนาะ
เอาแล้วพี่เฟิร์ส